สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องสบายดีสบายดีจ้า มื้อนี้ไอดาพามาเที่ยว Foire de Paris Foire de Paris นี่มันแม่นน่ะเพิ่นน่ะรวมสินค้าแสดงสินค้าทั่วโลกเด้อพี่น้อง มันสิมีหลายๆอย่างมารวมกัน ถ้าเป็นของไทยนี่รู้สึกว่า มีครั้งหนึ่งดาเคยไปคือสิแถวเมืองทองธานี รู้สึกว่าสิเป็นแบบนั้นแหละจ้ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่เทิงชั้น parking บ่อนจอดรถเนาะอยู่ข้างบนเฮาก็สามารถมองเห็นหอไอเฟลด้านนู้น แต่ว่ามันบ่เห็นชัดเพราะว่าวันนี้มันมีหมอกแล้วก็อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ticket ผ่านเข้าพี่น้อง ตรงนี้ได้เสียราคา ส่วนสำหรับส่วนของเฮานี่เสียเต็มราคาคนละ15เหรียญจ้ะ ผู้ที่มีส่วนลดเขาจะลดได้11เหรียญต่อหนึ่งเข้าหนึ่ง ticket เนาะจ้ะ ทุกๆปีเพิ่นสิมีการโชว์สินค้าพี่น้อง เฮาเข้ามาข้างในแล้วมันสิมีเป็นตึกพี่น้อง แต่ละตึกแต่ละตึกมันมีโฮนนั่นโฮนนี่เนาะ เริ่มแรกเลยนี่เฮาสิไปเบิ่งอันเครื่องเรือนก่อนจ้ะ มีกันหลายตึกหลายชั้นเด้อพี่น้องเฮาต้อง จำทางให้ดีเด้ เพราะว่าถ้าจำไม่ได้นี่ก็หมุนอยู่นี่กันนะ ครึ่งวันก็หาทางออกบ่เจอจ้ะ แล้วตอนนี้เฮาก็มาถึง เกี่ยวกับบ้านเนาะจ้ะ เครื่องตกแต่งบ้านภายในบ้านในสวน ผ่านเข้ามาปุ๊บเฮาก็สิมาเห็นครัวก่อนพี่น้อง โอ้ ครัวนี่มีทุกไซส์ ครัวเล็กครัวใหญ่ครัวทันสมัย และนี่ก็แม่นเครื่องหั่นผักหั่นผลไม้ แบบออกสไตล์สวยงามเรียบร้อยหรูหรา แล้วก็อีกด้านนี้ก็แม่นจักรพี่น้อง จักรเย็บผ้าจักรปักผ้าปักลูกไม้ มีหลายยี่ห้อ อันนี้มันยี่ห้อนี่ของเยอรมันนะคะ และยังมีซิงเกอร์ ยี่ห้อซิงเกอร์อีกอยู่ด้านนู้น แล้วยังมีของเกาหลี อีกมุมหนึ่งแต่ว่าดาคือสิบ่ได้ไปเบิ่งทุกๆยี่ห้อดอกเนาะพี่น้อง ถ่ายให้ดูคร่าวๆ ปักอย่างนี้จ้ะ แล้วก็นี่ก็แถวนี่ก็เต้ากาแฟพี่น้อง เต้ากาแฟและตรงข้ามก็มีเตารีด เตารีดแบบสมัยใหม่ใส่น้ำอบ ใส่แบบ ง่ายๆนะจ๊ะ และอีกมุมหนึ่งก็ เครื่องหั่นผักคือกันพี่น้อง เฮาสนุกเลือกว่าเฮาสิเอาแบบใด แล้วก็มีหม้อนานาชนิด แบบบ่ใช้น้ำมัน อันนี้ก็แม่นครีมเช็ดกระเป๋าเช็ดรองเท้า และนี่ก็แม่น จักรยาน จักรยานนี่มีให้เลือกหลายแบบ แบบน้อยแบบใหญ่แบบสปอร์ตแบบนี้พี่น้องคันนี้เอาบ่นี่ <laughs> คือท่าทางโอเค แต่ราคาบ่โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง ราคาแพงลิ่วเลยพี่น้อง แต่เราก็มา สังเกตการณ์เนาะ นี่ ย่างเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ดูสินค้าที่แบบว่ากำลังจะออกมาหรือว่าเพิ่งคลอด สินค้าเพิ่งคลอดว่าซั่น เราก็ไปดูที่โชว์นี้ก่อนนะพี่น้อง นี่ก็แม่นครัวอีกด้านหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนตึกพี่น้อง มาดูอีกตึกหนึ่งตรงข้ามกันเนี่ย อันนี้จะเป็นพวกอาหารการกินของ มาจากทั่วทุกมุมโลก มีมาแล้วพี่น้อง ของไทยเด้อจ้ะ แม่นหยังนี่ สมุนไพรต่างๆนะคะ นี่ มีทุกอย่างพี่น้อง อันนี้ มุมนี้แม่นพวกเหล้าที่ว่าเขาเอาไปผสมเครื่องดื่ม แล้วนี่ก็เป็นงานแฮนด์เมดจากทาง แอฟริกาใต้เนาะจ้ะ อันนี้ก็แม่นของไทยพี่น้อง ผักผลไม้อบแห้ง นี่ว่านหางจระเข้อบแห้ง ผักอบแห้ง ขิง แล้วก็มะละกอ มีทุกอย่างพี่น้องจ้ะ และส่วนนี้ก็ อันนี้ของอิตาเลียนจ้ะพี่น้อง นี่ฝ่ายนี้อิตาเลียนนะคะ เฮาจะไปเฮ็ดพิซซ่า เฮาก็ต้องมุมนี้เลยจ้า นี่ นี่สิเอาพวงใดพี่น้อง มี กระเทียมพริก แล้วก็หอมแดง แล้วก็มี โอ้ หลากหลายอย่าง มีกระเทียมโทนพี่น้อง มีกระเทียมโทน อบน้ำผึ้ง แม่นบ่ดอก No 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 ไม่ใช่อบน้ำผึ้ง แช่น้ำผึ้ง ขอโทษ <laughs> แช่น้ำผึ้งจ้ะ มีหลายชนิดให้เลือก เฮาก็เลือกเบิ่งเนาะว่าเฮา ต้องการแบบใดแบบใด ตรงนี้เลยพี่น้อง แม่ใหญ่ดานี่ชิมทุกสีพี่น้อง สีเขียวๆนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง แม่นอันมะกอก มะกอกแต่ว่าลูกเม็ดบักใหญ่ๆ อันนี้ก็ของอิตาเลียนคือกันจ้ะพี่น้อง นี่มีทั้งสีดำสี หลากหลายอย่าง อันนี้งานฝีมือโดยตรงพี่น้อง แม่ใหญ่ดาไปนั่งเบิ่งแล้วแน่นแน่นเด้ เพิ่นเฮ็ดอัน แบบว่าเพิ่นสานมาแน่นอีหลี แน่นแน่นมากๆแล้วก็ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ เพราะว่าส่วนหลายแล้วอันนะในอันน่ะ ศูนย์ตัวนี้นี่บ่แม่นราคาถูกเด้พี่น้อง ส่วนมากราคาจะแพงกว่าข้างนอกเด้แต่ว่าอันน่ะบริษัทเพิ่นนี่โอเคอยู่ นี่หมวกกระจุกกระจิก เป็นรูปกระตอกการ์ตูน อันนี้มาจากประเทศ ทางอเมริกาใต้พี่น้อง มาจากทางอเมริกาใต้ทั้งเปรูทั้งชิลี จ้ะ คำมันก็จะเป็นโซนเป็นโซนอยู่ นี่ มาแล้ว อินเดียพี่ใหญ่ อินเดียแดงอันนา จากอันนาลูกพี่ใหญ่เฮาอเมริกาเนาะจ้ะนี่ พี่น้องตอนแรกหั้นนะแม่ใหญ่ดานึกว่าแม่นอันถ้วยกาไก่จากบ้านเฮาเมืองไทยบ่แม่นจ้ะ ตรงนี้ก็คือจากประเทศอังกฤษนะคะ นี่จากอังกฤษจ้ะพี่น้องแม่ใหญ่ดาว่าป๊าดถ้วยกาไก่คืออ่อนซ้อนแท้เนาะบัดไปเบิ่งดีๆแล้วบ่แม่นนะจ๊ะ นั่นของอังกฤษจ้ะพี่น้อง และสวนนี้พี่น้องมาจากไสจากอินเดียจ้ะ อันนี้ประเทศอินเดียนะคะ นี่ เบิ่งกันหูตาลายเลยพี่น้อง ว้ายกระเป๋าสตังค์กันลายนำ <laughs> อุ้ยพี่น้องขอเตือนนะคะ ถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดจะไปเที่ยว Foire de Paris นี่เด้อเฮาก็ต้องนะ เตรียมนิดๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกอันแม่ใหญ่ดาว่าไปอัน เว้ยบ่ได้ซื้อหยังดอกไปย่างเลาะเล่นซื่อๆที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย นี่ เสร็จแล้วตึกนั้นเฮาก็จะไปอีกตึกหนึ่งมันมีหลายตึกพี่น้อง แล้วแต่ว่าเฮาอยากเบิ่งหยังเนาะจ้ะ มีหลายตึกให้เฮาเลือกเบิ่ง อันนี้ก็บรรดา food truck มาขายอาหารการกินอยู่ข้างนอก มีหลายคันเรียงกัน พี่น้องมาดูตรงนี้ นี่เครื่องใส่บ้านนี่คือส้วม ส้วมนี้นะพี่น้องเราล้างก้นให้เฮาเองเรียบร้อยว่าจั่งซั้นเด้ แม่ใหญ่ดาเบิ่งแล้วแม่ใหญ่ดาก็ขำอยู่เด้อนี่ แล้วอันน่ะน้องสาวเลาผู้ขายแล้วก็กดให้ดู เอ้ยก็อยากยกไป นี่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง ตรงนี้นี่ตาแดงๆนี่มันเป็นส้วมเด้อนี่พี่น้อง คือส้วมนะคะนี่ <laughs> ตรงนี้ล่ะโอ้ย บางทีดึกๆเนาะอาจจะไม่ปวดท้องนะนี่ <laughs> อันนี้คือแม่นพวกฝ่ายที่ว่าเพิ่นดัดเหล็กนะจ๊ะพี่น้อง ดัดใส่สวนแบบเฮ็ดสวนหย่อม อันนี้ก็แม่นตรงนี้มา โอ้ย ไปไวโพดแม่นบ่พี่น้อง ตรงนี้ก็มา เขาเรียกหยัง gastronomie มีชีสผลิตเองนะคะ บริษัทมาเองเลยจ้ะพี่น้อง บริษัทเพิ่นผลิตมาเอง ส่วนมากแล้วพวกนี้นี่จะเป็นของแท้ดั้งเดิมมาเลยพี่น้อง มียายดานี่ชิมหมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิ ยังไงอะ เพิ่นจะเอาให้ชิมเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีอันตัวอย่างไว้ให้เฮาชิมนะ บ่ว่าจะเป็นเหล้าไวน์บ่ว่าจะเป็นนั่นน่ะ ขนมแม่นหยังก็แล้วแต่ ทุกอย่างชิมพี่น้องชิมแล้วเฮาก็จั่งซื้อ นะคะ อันนี้ก็มีเบียร์แบบ pression เบียร์สดจ้ะพี่น้อง เบียร์สดแกล้มกับไส้กรอก บ่ให้เว้า ทีนี้ก็มาถึงฝ่าย Korean นะคะ Korean ก็ชิมมาแล้วจ้า ป๊าดทีนี้ก็ถึงเวลากลับเด้อบัดนี้พี่น้อง แดดออกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ตอนนี้ตอนบ่ายแก่ๆแล้วพี่น้อง ไปย่างเลาะมาเมื่อยแอกแลก <laughs> เพราะว่ามันก็กว้างไกลไพศาลเด้กว้างใหญ่เด้พี่น้องหลายตึก ถ้าว่าเฮามาเฮาต้องใช้เวลาโดนๆโดนๆอยู่ทั้งวันนั่นแหละจ้ะตั้งแต่เปิดจนปิดกักเลย นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆจ้ะ นี่แม่น Porte de Versailles จ้ะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า